ให้เช่าที่วัดองค์ละ500นะ แต่โยมรัตดาประเสริฐเนี่ยเขาอยากได้นิสงส์ ให้ดูว่าถ้าที่นี่ไม่มีอันดามันให้เช่าคือพระกริ่ง เรียกว่าบุญญาฤทธิ์อันดามันก็ฉันมาแจกทันที แต่ถ้ามีเขาให้เช่าอยู่ก็ไม่แจกเพื่อไม่เอาไปตัดรายการเช่า ให้โยมได้ไว้บ้างโดยไม่ต้องเช่าแล้วก็ให้ได้ง่ายๆคือพบตรงไหนได้ตรงนั้นเพราะมีพลังมาก โยมในอนาคตนั้นหลังจากฉันสิ้นบุญแล้วจะแพง อาจารย์นองที่สงขลาโยมที่หาดใหญ่ พอสิ้นบุญปุ๊บเนี่ยแพงทันทีเลยหลวงพ่อทวดที่ท่านเสกว่าทุกรุ่นเนี่ยขึ้นราคาหมดเลย ที่ฉันรีบแจกให้โยมให้ฟรีๆเนี่ย ราคามันจะแพงกว่าออกเป็นราคา ถ้าออกรูปหนึ่ง500 บาทต่อไปรูปเป็นพันเป็นหมื่นก็มันยังถูกอ่ะ ที่ยังถูกทีนี้ให้ฟรีมันถูกแพงกว่าอีกและถูกกว่าอีก เพราะไม่ต้องลงทุนนะ และถ้าเป็นแสนขึ้นมาก็มากค่าของความนิยมตั้งกันขึ้นเองแต่พลังเท่าเดิม พลังไม่ได้สูงไปจากเดิม สมัยสมเด็จโตก็พลังเท่าเดิม แต่คนมาตั้งราคาขึ้นมากกว่าเดิมเพราะผู้ต้องการผู้มีเงินต้องการนั้นทำให้ราคาสูง ทีนี้รุ่นอันดามันเนี่ยฉันต้องรีบแจกเพราะว่ามีพลังอภินิหารเห็นหลายๆอย่าง แล้วพอเข้าไปใช้ได้ผลเร็วมากแล้วเร็วมากแล้ว ได้เห็นหลายหลายครั้งแล้ว ก็ให้โยมได้ใช้ไว้บ้างมาที่เป็นสมาชิกที่มาควังธรรมเนี่ยให้ได้ไว้ใช้บ้างนะแต่ว่าคงอย่าหลุดมือไปให้คนอื่นเลยเนาะ แล้วเธอควังอาจารย์เรียนได้เราขอก่อนนะหลุดไปอีกเลยลูกหลานเอาหมดเลย ไม่ค่อยได้หรอก <laughs> ต้องแอบไว้ทำไมแอบลูกหลานเอาหมด คือต่อไปมันมีค่า